สวัสดีครับผมผมนายนาจานนะครับมาแล้วครับมาแล้วไอ้เต้าเขียวเกี้ยวงอนมาแล้วนะครับผมเอฟเฟกต์นายนาจานนะครับผมมาแล้วมาแล้วผู้ใดที่สั่งจองไว้นะครับเนาะสั่งจองไว้นี่ก็ รอรับได้เลยนะครับผม อ่า รอรับได้เลยนะครับแล้วก็มี reverb นะครับผม reverb reverb ของนายนาจานนะครับผมตัวนี้ ผมตั้งชื่อให้เป็นผงชูรสนะครับผงชูรสนะครับเพื่อจะมาบวกกับตัวนี้นะครับผมเสียง reverb นะครับมาบวกกับตัวนี้จะได้เสียงเกี้ยวงอนแบบสมบูรณ์แบบนะครับผมแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับผม อ่ะอ่าเขามี อ่าคู่มือการใช้งานนะครับมีคู่มือการใช้งานชัดเจนนะครับผมแบบมาตรฐานนะครับผมแล้วก็มีใบรับประกันสินค้านะครับมีใบรับรองสินค้าให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมผู้ใดที่สั่งไปแล้วนี่มีปัญหานี่เคลมได้ตลอดนะครับเคลมได้แล้วก็บริการหลังการขายนะครับบ่ถิ่มบ่ป๋านะครับผมบนสั่งไปแล้วบ่รับผิดชอบอย่างบ่แม่นนะครับอันนี้เราบริการหลังการขายด้วยนะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับ เอฟ ซี ผมที่สั่งไปก็ อ่า รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะครับผม อ่าหลายๆท่านก็ได้ฟังเสียงแล้วได้เบิ่งรีวิวไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ของเข้ามาแล้วนะครับเด้อผู้ใดสั่งจองไว้ก็ รอรับได้เลยนะครับผมเข้ามาแบบ จุกๆกันไปเลยนะครับผม อ่ะนี่ให้เบิ่งชัดๆนะครับผมมีเสียงอ่าเสียง delay นะครับเสียง delay แล้วก็เสียง phaser นะครับผมหรือว่าเสียงเกี่ยวงอนนะครับผมเขาสามารถเลือกได้อิสระนะครับเลือกได้อิสระเขาใช้อ่า delay อย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าใส่ phaser อย่างเดียวก็ได้นะครับผม อ่า ปุ่มปรับกับสีประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมเซตให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องปรับอีหยังยุ่งยากนะครับผมอ่าสั่งไปแล้วปุ๊บสามารถเหยียบได้เลยนะครับผมเป็นเสียงเกี่ยวงอนเลยนะครับผมบวกตัวนี้เข้าไปอีก อ่าเพิ่มความเกี่ยวงอนสมบูรณ์แบบนะครับเสียง reverb นะครับหรือจะซื้อเสียง reverb อย่างเดียวก็ได้นะครับสำหรับผู้ใดที่ยังอ่าต้นต้นทุนบ่ถึงนะครับเนาะอ่า reverb นี่จะอยู่ราคาประมาณอ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับส่วนไอ้เต้าเขียวนี่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าถ้าผู้ใดสั่งคู่ก็สิมีส่วนลดให้อีกนะครับเป็นส่วนลดพิเศษนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นายอาจารย์ทุกท่านนะครับที่อ่าให้ความไว้วางใจนะครับผมแล้วก็ อ่าชื่นชอบ ในผลิตภัณฑ์ของผมอันนี้เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผมเป็นแบรนด์ของนายจารย์นะครับออกแบบมาอ่าเล่นกับพิณนะครับตอบโจทย์ให้เล่นกับพิณให้มัน character อ่าของพิณนี่ออกมาชัดเจนที่สุดนะครับผมเสียงเกี่ยวงอนนะครับผม อ่าลอง อ่าเปิดใจเบิ้งครับลองเปิดใจกับลองใส่เอฟเฟกต์ของนาจารย์เบิ้งนะครับผมเป็นค่ายน้องใหม่นะครับค่ายค่ายนาจารย์นะครับผมอ่ะเสียงที่ผมเล่นกับส่วนมากก็ที่ออกจากสองก้อนนี่นะครับผมออกจากสองก้อนนี้ที่ผมเล่นนะครับผมเป็นเสียงเกี่ยวงอนนะครับผม อ่ะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับอ่า เอฟ ซี นายนาจานนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับผมเดี๋ยวเตรียมจัดส่งให้รอรับได้เลยสำหรับผู้ใดที่อ่าสั่งไว้แล้วนะครับสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ได้สั่งก็ลองเปิดใจได้นะครับสั่งเบิ่งนะครับอันนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมส่วนตัวนี้ก็ที่เป็น สามพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะอ่าก็สิประมาณนี้นะครับผมของของมาแล้วเตรียมจัดส่งนะครับรอรับได้เลยครับผมขอบคุณครับ